สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พบปะกับบ่าวปัญญาคนเมืองลอยเกินอีกเช่นเคยครับกับช่อง Orasa Tanasorn Channel นะครับผม ครับกะว่ามีอย่างไรครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้อยู่สวนครับ กะขอบคุณหลายๆด้วยครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปบ่าวปัญญานะครับผู้ใดเข้ามาชมคลิปมากดไลค์ คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ให้กับบ่าวปัญญานะครับบ่าวปัญญาก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมบ่าวปัญญาครับบางที่บ่าวปัญญาก็อาจจะ ลงคลิปช้าแน่หรือว่าอาจจะบ่ทันในตรงความ ความต้องการนะครับของพ่อแม่พี่น้องปานใดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับว่าบ่าวปัญญาควรไปแนวทางใดแบบใดนะครับเพราะว่าบ่าวปัญญาก็คำทางอยู่นะครับเพราะว่าเป็นมือใหม่นะครับ ก็ยังอาจจะบ่เข้าใจในเชิงเกี่ยวกับการทำ YouTube นะครับ แต่ว่าก็พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปนะครับบ่าวปัญญาก็ขอบคุณหลายๆครับผมมื้อนี้ก็อยู่สวนครับผมมีอย่างไรครับบรรยากาศสวนเฮา เนี่ยบรรยากาศช่วงแลงๆครับ พอดีว่ามาตอยบักฮุงครับพี่น้องนี่ ครับมาบรรยายมาตอยบักฮุงแต่ว่านี่ครับ มาเพาะมาของดีครับ <laughs> ได้ครับผมนี่ ผักกระแยงครับพี่น้อง บ่าวปัญญามาปลูกไว้แต่รอบก้อนนี่แหละครับ แต่ก็บ่คิดว่ามันสิขึ้นงามจังซี่ครับเบิ่งเนี่ย ขึ้นบักงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ สองอุ้มครับ นี่ ไปถ้าไปใส่แกงหน่อไม้ใส่อ่อมกบนี่ครับสุดยอดเลยครับนี่ หอมขนาดครับนี่ นี่ เดี๋ยว นี่ครับกินกินมันหอมขึ้นยังไงครับพ่อแม่น้องนี่ โอ้ชื่นใจครับนี่ใส่อ่อมกบนี่โอ้สุดยอดครับนี่ผักกระแยงนี่ครับ ใส่อ่อมกบใส่แกงหน่อไม้ครับนี่ สดหลายๆครับผมนี่บ่าวปัญญามาปลูกไว้ขึ้นสองอุ้มครับบักใหญ่เลยครับกับนี่ อันนี้ก็ บ่ฮู้ว่าจะรอดบ่ครับนี่ก็ผักกระแยงคือกันครับนี่ แต่ตัวนี้มันห่างมัน ห่างน้ำไหมครับมันแห้งโพดนี่ นี่ครับแต่ว่ามันก็ นี่ มันก็ขยายอยู่ครับตอนนั้นน้ำมันสูงครับนี่ ติดอยู่ครับ นี่อีกอุ้มหนึ่งครับนี่ ถือกินนี่หอมห่วยๆเลยครับนี่บ่าวปัญญาก็เลยมาไอ้ หดน้ำมันจักหน่อยครับเพื่อมันหลอดนะครับ อึ๊บ มาหดน้ำมันไว้ครับนี่ ให้มันหลอด มันสิหม่มแรงวะครับนี่ พยายามมาหดน้ำไว้ครับ นี่ โอ้ยงามขนาดครับพี่น้องเอ้ยผักกระแยง หอมห่วยๆถือน้ำไหมครับเวลาบ่าวปัญญาหดน้ำลงไปมันถือกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ ดินมันแห้งครับ แต่ว่ามันยากพยายามรดน้ำมันไว้ ให้มันรอดนะครับ ป่าหญ้าเพิ่แป๊บเดียวครับ ขึ้นหลายแล้ว เรียบร้อยครับนี่ ขออนุญาตนะครับต่อยบักฮุงจะข้าวกัน ก็จะเอาบักฮุงไปตำเส้น หมูย่อนะครับ โอ้เลยนี่ เลยนี่สีสุกแล้วตอนนี้ สุกแล้วโอโลน โลนจ่อย เอาหัวใหญ่อยู่เนี่ย เอาหน่วยบ่ใหญ่หรอกครับ มีแต่มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง ฮะ บ่ได้หรอ หรือว่ามันได้ เดี๋ยวเดี๋ยว เออเรียบร้อยครับ ได้แล้ว นะ พอดีเห็นซื้อหมูย่อไว้ครับ แฟน ตำหมูย่อนะครับเอาไปใส่ละ โอ้คุณ ไป เอา ผู้ใดมาต่อยโลนไว้ เออ เรามีนั่นแน่นอนเลยเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ต่อยโลนไว้ก็ว่าเอาไปโอ้ย นี่ บ่เห็นเลยเอาหน่วยนี้แล้ว เอาไปเบิ้ลแล้วครับ คุณ พี่ลึก ต่อยคงลงสองสามหน่วย ว่าเอาไปเบิดวะ โอ้ไงครับบ่เห็น พี่ พี่ลึกแท้ ต่อยลงคักลงแน่แถววะ โลนคักคนมาต่อยบ่ครับนี่ นี่กับแมนวะนี่นี่นี่ หนึ่งว่าแมน บาทที่นี่ กินยังไงเบิดครับพี่น้อง โอ้บักหลายเลย เออบาทที่นี่ครับพี่น้องไป กลับบาทที่นี่ครับได้ของที่ต้องการแล้ว ตำไส้ครับไปหมูย่อครับพอดี <laughs> ซื้อหมูย่อมา แต่ว่า สิคนกลับจังได้ครับนี่หลายปานนี้ บรรยากาศเท่าครับพี่น้อง เออ เอาสักครู่ครับผม เอาหุงไว้รถก่อน <laughs> อ่ะ กะผมมีอย่างไรครับคลิปนี้ครับบ่าวปัญญากับมา โซ่ผักกระแยงกันซื้อแล้วครับ ผมกะขอบคุณหลายๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับผู้ใดที่เข้ามา ชมคลิปบ่าวปัญญาบ่าวปัญญาก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่ซอยผลักดันยอดวิวให้บ่าวปัญญานะครับ ผม กะ บ่มีอิหยัง หลายนอกจากคำขอบคุณครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวปัญญา ขอให้โชคๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนครับคลิปนี้บ่าวปัญญาก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาพบพ้อกันคลิปหน้านะครับผม ก็เดี๋ยวบ่าวปัญญาฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ